สวัสดีครับ เอ.เอ็น STudio ครับผม channel ของคนรักเครื่องเสียงบ้านๆเครื่องเสียงรากหญ้านะครับผมคลิปนี้มาอัปเดตสินค้ามือ 2 สภาพสวยๆนะครับไม่ว่าจะเป็น power amp cross 234 XL cross 3 ทางนะครับผมเอาไปใช้งานนะครับคลิปนี้มีสินค้ามือ 2 สภาพสวยๆมาแนะนำให้กับพี่ๆนาๆนะครับผม ตัวล่างจะเป็น power นะครับผมเข้ามา 1 แท่นนะ จะเป็นของ Pro Eurotech นะครับ power 2 channel รหัส Pro 2005นะครับผมตัวนี้ Pro Eurotech Pro 2005นะครับผมเข้ามา 1 แท่นนะครับตัวนี้สภาพสวยๆเลยนะครับใช้งานปกติทั้ง 2 ช่องนะครับpower นะครับผม Pro Eurotech ตัวนี้นะครับผมปล่อยในราคา 3,500 บาทนะครับเผื่อมีพี่นาท่านใดสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผม power amp ราคา 3,500นะครับของ Pro Eurotech นะครับผมสภาพสวยเลยนะครับเอาไปขับมอนิเตอร์หรือกลางแหลมก็ได้ครับผมตัวนี้นะฮะ ส่วนตัวด้านบนนะครับผมก็จะเป็น cross 234 XS และก็ 234 XL นะครับผม เป็น cross 3ทางทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ ตัวบนจะเป็นของ NTS นะครับ สภาพยังสวยอยู่เลยนะครับผมตัวล่างจะเป็นของ BK ครับ นี่สภาพนี้เลย สวยเลยนะครับผม ตัว cross ขายถูกๆให้ครับผม cross 3ทางตัวบนขาย 900 บาทนะครับ ของ NTS นะ cross 3ทาง 234 XS นะครับผมขาย 900 บาทนะครับผมของ NTS ส่วนตัว BK นะครับผม 234 XL ตัวนี้ขายในราคา 700 บาทนะครับผม 700 บาทนะครับท่านใดสนใจสินค้าตัวไหนก็ลองสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ cross 3ทางของ NTS นะครับผมราคา 900 บาทของ BK ราคา 700 บาทนะครับผม power ท่านละ 3,500 นะครับพี่ๆนะท่านใดได้ไปถือว่าคุ้มนะครับราคานี้นะครับ cross 900 cross BK 700 power 3,500 นะครับ อัปเดตสินค้ามือ2นะครับผมสภาพสวยๆให้กับพี่ๆน้าๆได้รับชมรับฟังกันครับผมคลิปนี้ เดี๋ยวพาไปชมสภาพด้านหลังนะครับของตัวเครื่องนะครับ สภาพด้านหลังของตัว cross นะครับผมประมาณนี้นะครับ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นสภาพด้านหลังของตัว power นะครับ นี่ สำหรับ power นะครับผมมี crossover แยกเสียงด้านหลังด้วยนะครับผมสำหรับ Pro 2005 ตัวนี้นะครับ สภาพด้านหลังของตัว power นะครับผมประมาณนี้นะครับ สำหรับพี่ๆนะท่านใดที่กำลังมองหาสินค้ามือ2ราคาประหยัดนะครับเอาไปใช้งานนะครับ คลิปนี้ก็มีอยู่ 3 รายการนะครับผม Power Amp Pro Eurotech Pro 2005 นะครับผมราคา 3,500 บาทนะครับ cross 3ทาง NTS ราคา 900 บาท cross 3ทางของ BK ราคา 700 บาทนะครับสนใจสินค้าตัวไหนลองสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ เอ.เอ็น Studio เอ.เอ็น Sound ระบบเครื่องเสียงบ้านๆราคารากหญ้านะครับ 0653364269 สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ